ก่อนจะไปแลข้าวนะครับวันนี้เนี่ยวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนร่วมกิจกรรมรำลึกนะครับนั่นในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีวางพวงมาลาณอาคารศูนย์กลางการประชุมสัมมนาภาคใต้ตอนบนในวันนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ
ค่ะแล้วก็ข้อเชิญชวนประชาชนค่ะเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะทั้งสองพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพมหานครในวันนี้ค่ะพฤหัสบดีที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะก็ข้อเชิญชวนค่ะประชาชนสามารถไปเฝ้ารับเสด็จได้โดยพร้อมเพรียงกันหรือว่าจะสามารถติดตามนะคะรับชมการถ่ายทอดสดกันได้ผ่านทางช่อง NBT ค่ะ
ครับผมและก็วันนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับนะก็ได้กำหนดให้เป็นวันหยุดราชการนะครับวันที่สิบสาม
ค่ะ
ตุลาคมกับน้องยิ่งออม
อ่า
ส่วนตัวเช้าวันที่สิบสี่เนี่ยเป็นวันหยุดพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีวันหยุดยาวถึงสี่วันนะครับวันนี้ต่อเช้าแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เดินทางไปพักผ่อนกันและไปท่องเที่ยวกันนะครับแล้วก็รำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้ากันด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญนะครับน้องยิ่งออมหลายคนรอบท่ามาวันหยุดราชการธนาคารปิดไม้ก็เป็นวันหยุดธนาคารด้วยนะครับสำหรับวันนี้และก็ต่อเช้า
อืม ค่ะ
ธนาคารประกาศให้เป็นวันหยุดสองวัน
ค่ะ
ยกเว้นธนาคารที่ให้บริการในศูนย์การค้าต่างๆครับ
อ่าใช้บริการบนห้างกันได้ค่ะ
ครับ